ยังไงจะโดนไปฝั่งนู้นก่อนไหม
ป่ะ ไม่น่ามีอะไร
ไม่ได้เลย
ตรงนู้นแหละครับ
ไหน ไอ้เหี้ย
บอร์ดเกม
อะไรนะ
บอร์ดเกม แล้วทำไมไม่จั่วทำไมอ่ะบอร์ดแน่
ทำไมวะ
เล่นเองจบเองเนี่ย
เล่นที่อะไรเนี่ย ข้างหน้าอะไรวะเนี่ย
นี่น่าจะคอสเพลย์ล้วนๆเรียกฟ้ามา
น่าจะเป็นงานประกวดคอสเพลย์
เหงาเงาเลยครับ
โอ้ คนเยอะเหมือนกันนะทำไปเล่นไป
มีแต่คอสเพลเยอร์ครับพี่
ใช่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 
เหงาเงาเลยครับพี่
แต่ว่าคนเยอะเหมือนกันนะทำไปเล่นไป
รู้จักไหม มีคนรู้จักไหม
อ่ามีมีมึงไงกูรู้จักคุณคนหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่นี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 ่
เอ้ยสกาโมโต้
ต้องใส่แว่นไหมเนี่ยมันมันต้องเป็นลุง เค เอฟ ซี เนี่ย
อ่าให้กูแต่งไหมล่ะ
ได้ได้ ป้าแต่งตัวเป็นอะไรวะชิบิมารุโกะ
ไหน
นี่ไง